สวัสดีครับทุกท่านฮะ วันนี้ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มที่เรา ผมอยากจะค่อยๆเริ่ม เข้าสู่เนื้อหาที่อยากจะทำช่องนี้ อยากจะเรียกชื่อมันว่า แผนยุทธศาสตร์กึ่งพุทธกาล เพื่อการสืบพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี เป็นโครงการใหญ่มาก ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ จะเป็นกำลังสำคัญ ปฏิบัติแผนยุทธศาสตร์นี้ให้สำเร็จลุล่วงลงไปได้ ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันมานะฮะ ก็เป็นเรื่องของสถาบันหลักของชาติ สถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ ขอทบทวนสั้นๆว่า เรามีรากฐานอยู่ที่พระดำรัสของพระพุทธองค์ ที่ทรงบอกไว้ว่า บนแผ่นดินนี้ พระศาสนาของพระองค์ จะเจริญมั่นคงอยู่จนครบ ห้าพัน ปี <coughs> นั่นเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดสถาบัน ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ของพวกเราชาวไทย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ การรับสนองพระดำรัสของพระพุทธองค์นั้น และ เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ตามพระดำรัสของพระพุทธองค์นั้น แผนยุทธศาสตร์นั้นเริ่มต้น ตั้งแต่พระองค์ตรัสพระดำรัสนั้นแล้ว รู้ได้ยังไง เดี๋ยวไว้คุยรายละเอียดต่อๆกันไปนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุด รู้ได้ ด้วยความเป็นจริงที่เห็นอยู่ในยุคปัจจุบันเลยฮะ เรารู้ได้ว่าจริงเพราะว่า ในปัจจุบันนี้ สถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยคนไทย และความคิด ความปรารถนา ที่จะสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนั้น ก็ยังเป็นความคิดเป็นความปรารถนาที่เป็นพลังของพวกเราคนไทยอยู่จนถึงปัจจุบัน นั่นแสดงว่า มีแผนยุทธศาสตร์ของบรรดาบรรพบุรุษของพวกเราที่ได้ดำเนินการกันมา แล้วส่งผลให้ บ้านเราเมืองเรา ยังคงดำเนินอยู่ จนทุกวันนี้ <coughs> ถึงปัจจุบัน เรามีภาวะ ความวุ่นวายเกิดขึ้นหลายอย่างมาก ทั้งเรื่องภายในเอง ความวุ่นวายในพระศาสนา ความวุ่นวายในบ้านเมือง เรื่องภายนอก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆ สังคมเศรษฐกิจการเมืองภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม หนักหนาสาหัส สารพัดปัญหาเลยครับ เราก็จะค่อยๆดูกันต่อไป แผนยุทธศาสตร์ที่เราจะสืบพระศาสนานั้น จะไม่ทิ้ง เรื่องปัญหารอบข้างความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นเหล่านี้ เราจะค่อยๆดูกันต่อไป ว่าทำอะไรได้บ้าง สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับ เปรียบเสมือน ถ้าเราต้องการจะยิงลูกศรออกไปให้ไกลที่สุด มีพลังที่สุด ตรงเป้าที่สุด เราก็ต้องเงื้อลูกศรกลับหลัง เต็มพลัง ตั้งลูกศรให้ตรงเป้า แล้วยิงออกไป นั่นคือสิ่งที่เราได้ปูพื้นฐานกันมานะฮะ สถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นเสมือนพลัง ที่เรากำลังเงื้อลูกศรนั้น การสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี คือเป้าหมายนั้นเราต้องโฟกัส ต้องปรับเป้าหมาย ปรับศูนย์รวมสายตาของเรา ศูนย์รวมหัวใจของเรา ให้ชัดเจนว่า เรามุ่งไปที่เป้านั้น แล้วปล่อยลูกศรออกไปอย่างมีพลัง มีเป้าหมาย <coughs> ถ้าใครจะบอกว่าเป้าหมายแบบนี้มันเชย เดี๋ยวค่อยๆดูต่อไปนะฮะ ว่ามันไม่เชยเลย ไม่เชยจริงๆ ขอให้เราตั้งเป้าหมายนี้ให้ชัดเจน ขอบอกเบื้องต้นได้ว่า เป้าหมายนี้การสืบพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนี้ ไม่ขัดแย้งเลยกับ ความมั่งคั่ง ทั้งระดับส่วนบุคคล ทั้งระดับประเทศชาติ คือพูดง่ายๆว่า รวยได้ครับ รวยได้ มั่งคั่งได้ ปัญหาความยากจน ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในบ้านเราเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราจะสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี แต่มีคนจนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแบบเนี้ย ยากครับ ทำยาก แล้วผม ผมขอพูดเสริมในทำนองที่ว่า ใจดำเกินไปหน่อย ถ้าเราจะปล่อยให้ เพื่อนพี่น้องคนไทยของเราต้องเดือดร้อนยากจนกันขนาดนั้น <coughs> เป็นต้น งั้นเป้าหมายนี้ไม่ขัดเลยครับในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงความเจริญรุ่งเรือง ทางเทคโนโลยี ก็ไม่ขัด พระพุทธศาสนาไม่ ไม่ได้เป็นศัตรูกับความเจริญทางเทคโนโลยีเลยครับ ถ้าพูดอย่างสั้นๆนะฮะ ผมว่าความเจริญทางเทคโนโลยีเนี่ยจุดกำเนิดมาจากไหน จุดกำเนิดอาจจะมาจากมิติอื่นนะฮะ ฟังแล้วเหมือนกับทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดยังไงจับกล หรือที่ฝรั่งบางทีเขาเรียกว่ามันเกิด insight เกิดปิ๊ง เกิดไอเดียสว่างวาบขึ้นมา หรือ ในทำนองเอเชียอาจจะบอกว่า มันเกิด แรงดลใจ ในห้วงขณะที่กำลัง ตกภวังค์ ก้ำกึ่งเข้าสู่สมาธิ แล้วมันแวบเข้ามา เห็นภาพอะไรบางอย่าง กลายเป็นความเจริญทางเทคโนโลยี ใครมามีส่วนช่วยตรงนั้น นี่ก็น่าคิดสนุกดีเหมือนกันนะ แต่พูดง่ายๆได้ว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นศัตรูกับความเจริญทางเทคโนโลยี แค่สองเรื่องนี้ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยนะฮะ ก็บอกได้เป็นเบื้องต้นว่าไม่ขัดแย้งกัน แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกคือเราต้องตั้งโฟกัส จุดรวมสายตาจุดรวมหัวใจของเราให้ชัดเจนว่า ประเทศไทยคนไทย เป้าหมายอยู่ที่ไหน เป้าหมายของเราไม่ใช่อยู่ที่ความร่ำรวย ไม่ใช่อยู่ที่ ความเจริญทางเทคโนโลยีสูงสุดไม่ใช่ เป้าหมายของเราอยู่ที่การสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายนี้ เราจะจัดการเรื่องของ ความยากจน เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายนี้การสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี เราจะจัดการเรื่องความเจริญทางเทคโนโลยีอย่างไร นี่สิครับเรื่องใหญ่ ประเด็นแรกที่สำคัญที่สุดที่ผมต้องพูดย้ำแล้วย้ำอีก เพราะว่า ผมรู้สึกว่า เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาของความสับสน สับสนไปหมด และเราสูญเสียเป้าหมายที่ชัดเจนของพวกเราไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายระดับชาติ เป้าหมายระดับองค์รวม เป็นเป้าหมายซึ่ง บางทีไม่จำเป็นต้องเขียนขึ้นมาก็ได้ฮะ <coughs> แต่มันอยู่ในบรรยากาศอยู่ในการดำเนินชีวิต ปัจจุบันนี้มันดูมันมันเหมือนเป็นยุคแห่งความสับสนวุ่นวายไปหมด ดังนั้นต้องเน้นย้ำอย่างนี้ ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเรามีเป้าหมายที่นี่ แผนยุทธศาสตร์กึ่งพุทธกาลเพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนั้น เริ่มที่ตัวเราครับ ระดับส่วนบุคคล ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในทานในศีล ในสมาธิปัญญา นี่สำคัญที่สุดและทำได้เลย เริ่มได้เลยเราแต่ละคนในระดับส่วนรวม เราจะค่อยๆดูกันไปครับ แผนยุทธศาสตร์นี้ เราจะทำร่วมกัน ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมาแล้วที่บรรพบุรุษของเรา ได้ดำเนินแผนยุทธศาสตร์นี้เพื่อสืบพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ ทำให้ปัจจุบันนี้เรายังมีสถาบันชาติ ศาสน์กษัตริย์อยู่คู่แผ่นดินไทย แน่นอนว่ามีปัญหาเยอะ มีปัญหาทั้งในแวดวงพระศาสนา ปัญหาในประเทศชาติบ้านเมือง ปัญหาในโลก ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาสิ่งแวดล้อม สารพันปัญหามีเยอะ มีเยอะ เป็นความท้าทายของยุคเรา ซึ่งเรียกว่ายุคกึ่งพุทธกาล ยุคเนี้ย <coughs> ซึ่งพระพุทธองค์ก็พูดถึงไว้ ว่ามันจะเป็นยุคแห่งความวุ่นวาย ความลำบาก ยุคอุปสรรค แต่มันจะผ่านพ้นไป และน่าแปลกนะฮะ ไม่ใช่แค่พระพุทธเจ้าที่พูดถึงยุคนี้ไว้ ในหลายศาสนาใน นักปราชญ์หลายๆท่าน ได้พูดถึงได้พยากรณ์ยุคนี้ไว้เช่นกัน ว่ามันจะมีสภาวะแบบนี้เกิดขึ้น เป็นความท้าทายของพวกเราครับ แผนยุทธศาสตร์กึ่งพุทธกาล ที่ผมอยากเสนอนี้ เป็นความท้าทายของพวกเรา เราได้รับมอบสิ่งต่างๆมามากมายเป็นมรดก แล้วเราจะสร้างตำนานบทใหม่ของพวกเรา ถ้าเรียกว่าเป็น ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเป็น Legacy เป็นตำนานชีวิตของพวกเรา ที่จะสืบต่อไปให้ครบ ห้าพัน ปี <coughs> ไม่นานมานี้ มีพระราชพิธี ทางชลมารค ผมว่านั่นเป็นภาพ ที่สวยงามที่สุด ชัดเจนที่สุด ของพวกเราคนไทย ที่สถาบัน ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในเหตุการณ์นั้นในพระราชพิธีนั้น และเป็นพิธีซึ่งไม่ใช่เพื่อเอาไว้โชว์ แต่เป็นพิธีซึ่งมีชีวิต มีชีวิตชีวามีจิตวิญญาณมีความยิ่งใหญ่สง่างาม เป็นชีวิตจริงๆพวกเราคนไทยที่ได้ดูได้ร่วมพิธีได้เห็นพิธี เรารู้เลยว่า มันชื่นใจอ่ะมันดีใจ <coughs> มันภูมิใจ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ความยิ่งใหญ่อันนั้น <coughs> นั่นคือรูปธรรมครับ รูปธรรมของ ความเป็นเนื้อเดียวกัน ของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีเป้าหมายเดียวเลยครับคือ เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ภาพสวยงามนั้นทรงพลังนั้นสดสดร้อนๆแผนยุทธศาสตร์กึ่งพุทธกาลนี้ อยากเสนอทำนองนี้ครับว่า ในพศห้าพัน ภาพนี้ ความสง่างามอันนี้ จะยังเกิดขึ้นอยู่ บนแผ่นดินไทย เพราะพวกเราดำเนินยุทธศาสตร์ กึ่งพุทธกาลนี้เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี วันนี้ก็อยากเริ่ม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้แล้วต่อต่อไปเราก็จะคุยกันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ